เพื่อนๆคะสวัสดีตอนเลิกงานแล้วนะคะ ที่เฮ้าโพสไปนะคะว่าเกี่ยวกับ ฟักทองที่เฮาเฮาบ่ได้ปลูกไว้แต่มันขึ้นเองจ้ะมีเพื่อนคนนึงเนาะก็แนะนำว่า ให้เอา ดอก ที่ไม่ติดผล เอาเกสรมาผสม กับ ต้นที่ติดลูกเพราะว่ามันเป็นเกสรตัวผู้บ่หรือตัวเมียก็บ่รู้ เดี๋ยวเอาให้เบิ่งเด้อ บ่เข้าใจแหม บอกแน่ อันสิว่างูกับงูอีหลีเหรอจ้า นี่เนาะ เพื่อนบอกว่า อย่างนี้ใช่ไหม ถ้าดอกมันบานใช่ไหม ให้เอา ดอกที่ไม่ติดลูก เออคือดอกแบบนี้แม่นบ่ ดอกแบบนี้แม่นบ่เพื่อนเข้าใจถูกบ่ อ่าเอาดอกเอาเกสรมันคือ เกละอองเกสรที่อยู่ในกีบมันเนี่ย แม่นบ่จ้าเด็ดออกมา แล้วก็เอามาใส่ ในตัวนี้แม่นบ่ถูกต้องเลยเนาะเฮาอัน เฮาเข้าใจถูกเนาะเราเข้าใจถูกใช่ไหมเพื่อน นะ โอเคไหม แล้วบัดนี้ มันมีบัดนี้เฮามาเห็นอีกอันนึงโอ้ยสงสัยสิบ่รอดแล้วล่ะ เออมันเหี่ยวมันแห้งแล้วสงสัยสิบ่ได้แล้วล่ะตัวนี้ เออมันมีสองอัน มันมีสองหน่วยเฮาเห็นแล้วแต่ว่าบัดนี้มันติดแค่ตัวเดียว